รับมือ AEC ด้วยกลยุทธ์ซุนวู เขียนโดย เปี่ยมศักดิ์ คุณากรประทีป บทที่หนึ่ง AEC ฉบับย่อ ข้อมูลที่คุณต้องรู้ทัน รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการปรับตัวหรือรับมือคู่แข่งทางการค้าบนเวทีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วงเล็บเปิด ASEAN Economic Community หรือ AEC วงเล็บปิด ได้เป็นอย่างดี เพราะประเทศไทยเหลือเวลาเพียงไม่กี่ปีที่เราจะต้องอ้าแขนรับทั้งมิตรและคู่แข่งในห้วงเวลาเดียวกัน ฉะนั้นการรู้เท่าทันข้อมูลน่าจะสามารถที่จะวางแผนได้อย่างชัดเจนและรัดกุม แม้จะไม่สามารถชนะได้ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่มีทางแพ้ใครในประเทศไทย แต่ก่อนที่เราจะศึกษาแนวคิดของซุนวู สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้ข้อมูลของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วงเล็บเปิด ASEAN Economic Community หรือ AEC วงเล็บปิด เสียก่อน ตั้งแต่ที่มาทางประวัติศาสตร์ ก่อนที่จะเป็น AEC รวมไปถึงพัฒนาการต่างๆ จนกลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวมไปถึงโครงสร้างของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และผลกระทบกับประเทศไทย ทั้งในแง่ของโอกาสและความท้าทาย กำเนิดอาเซียน ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วงเล็บเปิด Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน วงเล็บปิด เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ในยุคแห่งการเผชิญหน้าทางการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ และมีนโยบายแข่งขันในการผลิต การส่งออก การตลาด การหาแหล่งทุน และเทคโนโลยี ทำให้การเจริญเติบโตขององค์กรเป็นไปอย่างช้าๆ ปฏิญญาอาเซียน หรือปฏิญญากรุงเทพ ซึ่งเป็นปฏิญญาในการก่อตั้งอาเซียน ได้ระบุวัตถุประสงค์ของการรวมตัวกัน ดังนี้ เร่งรัดความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ในภูมิภาคโดยอาศัยความร่วมมือระหว่างการส่งเสริม พื้นฐานและเสถียรภาพในภูมิภาค โดยยึดหลักยุติธรรมและกฎเกณฑ์ของกฎบัตรสหประชาชาติ ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านต่างๆ ได้แก่ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิชาการ วิทยาศาสตร์ และการบริหารช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปของการฝึกอบรม วิจัย ในด้านการศึกษา วิชาชีพ เทคนิค และการบริหาร ร่วมมือกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การขยายการค้า การศึกษา ปัญหาการค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศ การปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก การขนส่งและคมนาคม และการยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชน ส่งเสริมการศึกษาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รักษาความร่วมมือที่ใกล้ชิด และเป็นประโยชน์กับองค์กรระหว่างประเทศและภูมิภาคที่มีวัตถุประสงค์คล้ายคลึงกัน และหาแนวทางร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างกันมากขึ้น ในช่วงสิบปีแรกหลังจากการก่อตั้ง อาเซียนให้ความสำคัญต่อการจัดทำกรอบงานอย่างกว้างๆ และยืดหยุ่นได้ เพื่อให้สอดรับกับความคิดเห็นอันหลากหลายของสมาชิก และเพื่อให้เป็นรากฐานอันมั่นคงสำหรับจุดมุ่งหมายร่วมกันต่อไป ดังนั้น แม้ว่าจะไม่ค่อยมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรมมากนัก แต่ก็เป็นประโยชน์ต่อการสานสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลอาเซียน ทำให้เกิดค่านิยมที่ดี และวางรากฐานความสำเร็จในอนาคต คุณผู้อ่านครับ ทิศทางในการดำเนินงานของอาเซียนเริ่มชัดเจนขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อผู้นำอาเซียนประชุมสุดยอดครั้งแรก ณ เกาะบาหลี
Sample complete. Ready to continue?